ทำบุญให้นางฟ้า หลังจากไปสู่ภพภูมิสวรรค์ครบหนึ่งปี คุณฐิติพงศ์ วัฒนาอนันต์กุล นายกสโมสรโรตารี่นครปฐม พร้อมครอบครัว ทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณแม่พริ้งพราว ภูมิภักดิ์ มารดา ในโอกาสที่คุณแม่ เสียชีวิตครบหนึ่งปี ณ วัดไร่ขิงพระอารามหลวง เมื่อวัน พฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา
มีน้ำ
มามาลูกมามามาลูกมาเข้ามา ลูกๆหลานๆของ คุณแม่พริ้งพราว ภูมิภักดิ์ วันนี้ครบรอบ การสูญเสียคุณแม่ไปหนึ่งปี พวกเรามา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ จาก
ดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน ไม่อาจให้ น้ำตา เอื้อมมือขวาหยาดเพชรแก้ว รักแล้วจึงไป หยาดเพชรหยาดละออง ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
โยมโยมขอเป็นภาชนะด้วยเดี๋ยวโยมเดี๋ยวจุดธูปจุดธูปจุดเทียนไหว้คุณแม่กัน อ่า จุดที่คุณแม่ อ่าจุดที่คุณแม่ โยมมีธูปไหมใครพิธีกรจุดธูปให้คุณโยมคนละดอก โยมจุดธูปเทียนเสร็จแล้วโยมทุกท่านประนมมือไปนะเดี๋ยวพระจะนำให้นะโยมว่าตามออกเสียงได้นะโยมนะ โยมตั้งใจให้เป็นสมาธิวันนี้เราร่วมทำบุญให้กับคุณแม่ โยมว่าตามพระนะ ดวงวิญญาณ คุณแม่ ชื่อนามสกุล อยู่ณภพภูมิใด ขอให้รับรู้รับทราบ วันนี้ ลูกหลานญาติพี่น้อง ได้มาทำบุญ อุทิศให้ ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาทั้งหลาย เมตตาทราบ และร่วมอนุโมทนาบุญ บุญกุศล ที่ลูกหลานญาติพี่น้องได้ตั้งใจ ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ บุญกุศลใด ที่ลูกหลานญาติพี่น้อง ได้ทำไว้แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และบุญในชาติภพต่อไป กลับไปทำมาหากิน เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ โยมใครจะรู้กลับที่ถูก ที เดี๋ยวต่อไปเป็น
ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยตาเนนะ พุทธังปูเชมิ อิตาเนนะ สังฆังปูเชมิ หาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
สระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัม
ติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเว
ยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวร
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปทานิสีลิ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อภินาสายะปริตังโรธมังคลัง วิปัตติป
อะระหะโต
วันนี้นี่ ไม่ยอมรับ ชั่วโมงเขา
สัมมา
ไม่ได้ไป
สัมมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตปะพยัญชนะ สัมปันนัง
ต่อไปนะโยมนะอ่ายก กระเช้าก่อนเอากระเช้า อ่าเดี๋ยวโยมถอย เดี๋ยวให้ให้เจ้าหน้าที่เก็บแป๊บนึงนะโยมนะเดี๋ยวทอดผ้า อธิษฐานกันนะโยมยกขึ้นมาเสมออกนะ อ่าโยมยกผ้าไตรขึ้นมาเสมออกอ่าแล้วเปิดใจให้ว่างนึกถึงคุณแม่เดี๋ยวพระจะนำให้นะโยมทุกท่านอธิษฐานจิตออกเสียงได้นะโยมที่นั่งอยู่ก็ประนมมืออนุโมทนาร่วมกันว่าตามพระนะ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศล พระไตรจีวร พระไตรบังสุกุลนี้ ให้กับคุณแม่พริ้งพราวภูมิภักดิ์ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อยู่ณภพภูมิใด ขอให้คุณแม่พริ้งพราวภูมิภักดิ์ ได้รับบุญกุศล จากผ้าไตรจีวร ผ้าไตรบังสุกุลนี้ ตลอดกาลและนานเทอญ เป็นเครื่องหมายบวกนะ และโยมยืนประนมมือไว้
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ จุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงคารัง วาริวหาปุราปริปุเรติสา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโย วิ สันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัต ตา ยันจักขุ ทักขินา ราจังขิตายาสสานาสวะอุปกาปติโสยาติธัมโมมนุปเกนังตุเมหิตุ รังรักขันตุสัพพเทววันตุเตภวตุสัพพทานุภาเวนัสสตาสุตุสัพพเทวตาสัพพโสติภวันตุเต
ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
หยาดละอ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
เปรียบเธอเพชรงามนั้น หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้ว แววฟ้า ร่วงมาจากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไหว หวั่น ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตา เอื้อมมือ คว้าหยาดเพชรแก้ว เหลือรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละออ ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน